สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ ปิดงบกันใกล้เสร็จหรือยัง วันนี้ก็มีคำถามมาถึงพี่เก๋อีกแล้วนะคะ ว่าพี่เก๋คะ หนูประมาณการ กำไรกลางปี ขาดไป 25% ทำยังไงดีคะ เพราะอะไรคะถึงทราบ เพราะว่าตอนนี้รู้กำไรปลายปีแล้วใช่ไหมคะ ที่จะยืด 50 จะต้องตกใจไหมคะ จริงๆควรจะต้องตกใจเนาะ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเราควรจะต้องทำอย่างไร ก็ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรากำไรปลายปีเนี่ยสูงกว่า กลางปีเกิน 25% นะคะ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องไปดู ก่อนนะคะ ก็คือว่า ปลายปี 2563 เรายื่น กำไรทางภาษีเอาไว้เท่าไหร่นะคะ ไปดูว่าแล้วต่อมาก็ไปดูสเต็ป2ก็คือว่าตอนกลางปี เราได้ยื่น กำไร ประมาณการกลางปีไว้มากกว่า ปลายปีของปี 2563 แล้วหรือยัง เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราสมมุตินะคะว่า ปลายปี 64 เรากำไร 800,000 แต่ตอนกลางปีเนี่ยเราประมาณการไว้ 600,000 นะคะ 600,000 ปลายปี 800,000 600,000 เดี๋ยวนะคะ คำนวณนิดนึง เป็น 800,000 800,000 นี่ก็จะ เกิน 25% ไหมคะสมมุติว่าเกินนะคะ วันนี้ไม่ได้ขอตัวเลขมาก่อนนะคะ สมมุติว่าเกินปุ๊บ ทีนี้ไปดูก่อนค่ะว่าปลายปี 63 เท่าไหร่นะคะ ซึ่งที่คำถามที่น้องเขาส่งมาก็คือว่ากำไรปลายปี 63 แค่ 130,000 เองค่ะพี่เก๋ค่ะ อ้าวหนู ถ้าเกิดว่า ปี 63 นี่กำไรเราแค่ 130,000 นะคะ 130,000 เนี่ย แล้วกลางปีเนี่ยเราประมาณกำไรไว้ 600,000 แล้ว เพราะฉะนั้น อันเนี้ย มันเข้าเหตุอันควรแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราได้ประมาณการกลางปีมากกว่า กำไร ทางภาษีของปีก่อนเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตามป 50/2537 นะคะ ซึ่งก็ลองไปเปิดดูได้นะคะ ตามข้อ 1 วงเล็บ 1 นะคะ ซึ่งวงเล็บ 2 ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ทีนี้ก็สบายใจกันได้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ พี่เก๋หนูต้องไปยืดยังไง หนูจะต้องคำนวณภาษียังไง ใจเย็นนะคะ ยังไม่ต้องนะคะ ตั้งสติดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ ทีนี้ พอหลังจากแบบโอเคเรา อันนี้ตัวประมาณการกลางปีนี้เรารอดแล้วใช่ไหมคะพอรอดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะยื่นปลายปี ก็มีคำถามมาอีกค่ะ อ๋อแล้วเวลาดูก็คือเราดูยังไงก็คือถ้าเป็นภงด51เราดูที่ข้อ6ว่าประมาณการเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นภงด50เราก็จะดูที่ รายการที่1ข้อ1นะคะ ว่าที่เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าเรากำลังประมาณการเกินหรือขาด จากปีที่แล้วหรือไม่นะคะว่าเราได้ประมาณการ มากกว่ากึ่งหนึ่งของปีที่แล้วหรือไม่นะคะ ก็คือเอาของปีที่แล้วหาร2แล้วก็ให้มากกว่านั้นก็คือโอเคเรารอดแล้วเขาเห็นอันควรแล้วนะคะ ก็จะไม่ต้องโดน เงินเพิ่มแต่อย่างใดแล้วนะคะ ทีนี้ พอ เราจะยื่นภงด50แล้วใช่ไหมคะก็มีคำถามอีกพี่เก๋คะ คือ นะคะหนูมีกำไรค่ะ แต่หนูไม่ต้องมีภาษีต้องจ่ายชำระ เพราะอะไรคะ เพราะว่าหนูมี ภาษีหักหนี้จ่ายภาษีถูกหักหนี้จ่ายไว้มากกว่า ภาษีที่ต้องจ่ายชำระ ตัวอย่างเช่นนะคะก็คือว่า มีภาษีต้องจ่าย 100,000 แต่ว่าเรามีถูกหักไว้ 150,000 อย่างนี้นะคะ คำถามก็คือว่าพี่เก๋คะหนูก็ ไม่อยากจะขอคืนนะคะ ผู้ประกอบการไม่อยากขอคืนนะคะเพราะว่ามันขี้เกียจยุ่งยากเดี๋ยวโดนรื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราจะมีเทคนิคอะไรไหมคะพี่เก๋ เราก็สามารถได้นะคะที่ ใส่เครดิตภาษีไปเพียง 100,000 ค่ะ หักกบลบ ลงโจ้งเลยก็คือบรรทัดสุดท้ายเป็น0นะคะก็ตรงนั้นก็สามารถทำได้นะคะ ก็อาจจะแบบโอเคเรานะอยากจะ บริจาคเงินให้รัฐไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ แต่สำหรับของบริษัทพี่เก๋เองใช่ไหมคะพี่เก๋ก็เนื่องจากว่าเราก็จะสอนผู้ประกอบการให้ทำเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้อง ตั้งแต่แรกนะคะเพราะฉะนั้น คือดูแล้วมัน คือบางทีอะ ตัวภาษีไม่ได้เยอะมากนะคะไม่ได้เป็นหลักแสนอะไรเงี้ยเป็นหลักหมื่นเนี่ยก็ขอคืนให้กับผู้ประกอบการนะคะเนื่องจากว่า เขาก็ตั้งใจทำเอกสารใช่ไหมคะและจริงๆก็พี่เก๋ก็คิดว่าแบบบางทีเราก็นะ เฮ้ยเราว่าเราทำบัญชีแล้วแบบเฮ้ยเราเก่งจริงหรือเปล่าเราทำถูกต้องครบถ้วนจริงหรือไม่นะคะการที่เราลอง ขอคืนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อจะได้เป็นการ approve ตัวเองว่าเราทำตรงไหนถูกต้องไหมหรือว่าตรงไหนต้องปรับปรุง เพราะว่าปีต่อไปเราก็จะได้ทำให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะได้ความรู้ดีๆ ไปใช้สำหรับการยื่นภาษีปี 2564 นี้กันนะคะ ก็ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะปิดงบเสร็จกันทันเวลาทุก บริษัทนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจบัญชี YouTube IG Line OA ของเรานะคะ ถ้าเกิดท่านใดอยากจะ CF คอร์สไหนก็ ไปที่ Line OA ของเราได้เลยนะคะ วันนี้พี่เก๋ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย